CookieLand Shop เพจบริการเติมเกม FC Mobile ราคาถูกรวดเร็วทันใจปลอดภัย 100% ไม่ต้องกลัวโดนแบนหรือโดนโกง เพราะทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยครับ โอเคผมก็สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAINOIZ Channel กันอีกเช่นเคยนะ ในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับคลิปการจัดทีมอีกแล้วนะครับ ซึ่งทีมที่เราจะจัดวันนี้นะครับ มีงบ 1,000 ล้านนะครับก็ตามปกคลิปเลยนะทุกคน ซึ่งไม่ได้จัดเป็น full team ในทีมหนึ่งนะแต่ว่าเป็น full team งบ 1,000 ล้านจริงๆที่เผื่อใครไม่อยากจะทำ full team แบบทีมนู้นทีมนี้อยากจะทำ full team ด้วยงบแค่นี้ แล้วก็อยากจะได้ทีมที่สามารถเล่นได้แล้วก็ใช้งานได้นะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางก็แล้วกันนะ เป็นแนวทางนะครับนะโอเค ส่วนแผนของเราที่จะใช้นะครับก็จะใช้เป็น 4-1-2-1-2 normal เหมือนเดิม เพราะว่าเป็นแผนที่ค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียวเชียวนะ โอเค เรามาดูนักเตะกันครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูที่ผมคัดมาเนี่ยในงบ 1,000 ล้านนะ ก็จะปีเอ็ดวินฟานเดอร์ซานะครับ ตัวนี้ก็ เก่งอยู่แล้วอะ แม้ว่า overall จะน้อยก็ตามก็ยังเก่งนะครับ อีกตัวหนึ่งนี่ก็ตัวเก่งเหมือนกันนะ ก็คือดอนนารุม่านะครับ อันนี้ก็ กล่าวว่าจะ เฮ้ย เม็ดส้มเหรอ ผมเอาเป็นดอนแทนนะทุกคน อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ใครชอบวานเดอร์ซาก็ใช้วานเดอร์ซาก็ได้ แต่ว่าผมเอาเป็นดอนนะ เพราะว่ารู้สึกมั่นใจกว่านะ ใช้ดอนค่อนข้างบ่อยนะครับ โอเค ได้ไปแล้วครับ1ตัว ตำแหน่งต่อไปก็คือคู่เซนเตอร์แบ็กของเรา คัดมาก็มีประมาณนี้นะทุกคน ก็คือมาลดินี่นะชัตเตอร์เบกเจ้าว่าชัตเตอร์เบก น่าจะใช่แล้วมั้งลูดิเกอร์นะครับซาลิบา แล้วก็ลูซิโอ ก็มีประมาณนี้ในงบของเราที่จะเอาแน่ๆก็คือลูซิโอครับ ตัวนี้เนี่ยเก่งนะทุกคน เป็นกองหลังอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่า เล่นดี กันเลยทีเดียว <laughs> จริงๆ ผมเอาเป็นเม็ดแดงก็ได้ครับ ตั้งราคาไว้สัก134 ล้านครับ โอเค ส่วนที่จะมายืนคู่ด้วยเนี่ย อันนี้ก็ ลังเลอยู่นะ ว่าจะใช้เป็นซาลิบาดีหรือเปล่า ตัวนี้ก็น่าเล่นนะครับ ลูดิเกอร์ก็น่าใช้งานเหมือนกัน มีความเร็วนะทุกคน ชัตเตอร์เบกก็น่าสนใจนะครับ ตัวสูงมี skill โหม่งด้วยไอ้ตัวนึงคือปาโลมาดินี่นั่นเองนะ ถ้ามาดินี่เนี่ยoverall ค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยนะ ผมเอาเป็น ลูดิเกอร์ก็แล้วกันครับ ร่าง UCL นะ 112 ล้านนะครับ เฮ้ย2โอเค จัดไปก่อนครับ คือรูดิโก้มันมีความเร็วไงก็น่าจะวิ่งตามพวกกองหลัง วิ่งตามพวกกองหน้าที่เร็วๆได้นะส่วนแบ็กซ้ายครับก็มี4ตัวที่คัดมาก็คือคูคูเรย่านะแล้วก็ไอตัวเนี้ย ซาคิเปล่าสักอย่างนั่นแหละ อาเก้นะครับแล้วก็ เอร์นันเดสนะครับ ตัวนี้ก็เก่งมาร์คคูเรย่าก็เก่งนะครับเคยลองใช้งานอยู่ในฟูลทีมชาติสเปนก็เก่ง ตัวนี้ก็ตำนานอยู่แล้วไม่ต้องพูดเก่งแน่นอนนะครับ แล้วก็อาเก้ก็ถือว่าใช้งานได้นะแต่ว่า ตัวที่น่าสนใจก็คือเตโอครับเตโอน่าเล่นมาก แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าร่างนี้มัน meta หรือเปล่าแต่ว่า รู้อย่างเดียวก็คือเตโอมันตัว meta อยู่แล้วนะครับ ก็เลยจัดเป็นร่างนี้ไปก่อนก็แล้วกันทุกคน ส่วน RB ครับผม ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะใช้เป็นฟิล์มปลงนะ แต่ว่าราคามันแรงเกินไปนะครับ ส่วนคาฟูก็อยากเล่นแต่ว่าลองเล่นดูละหลายเกมนะ คาฟูคือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับหลังจากที่เล่นมานะ เนี่ยฟิล์มปงราคามันค่อนข้างแรง ถามว่าซื้อได้มันซื้อได้นะเว้ยแต่ว่างบมันจะเกิน 1,000 ล้านนะครับมันก็จะไม่เข้าคอนเซปต์ของเรานะส่วนคาฟูก็อย่างที่บอกว่า เคยใช้งานอยู่แต่ว่า ค่อนข้างรั่วค่อนข้างหลุดยังไงไม่รู้นะส่วนเนโกดาโร่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับน่าเล่นเฉย น่าเล่นจริงๆเมื่อก่อนเคยใช้งานอยู่ก็ดูว่าโอเคเลยนะครับ และตัวที่เขาที่สุดในงบ 1,000 ล้านก็คือคาร์ลอส อัลเบโตนั่นเองทุกคน ตัวนี้เลย ก็ยังมองว่าใช้งานดีอยู่นะ เปรียบเทียบกับคาฟูรู้สึกว่าคาร์ลอส อัลเบโตเล่นดีกว่านะครับ อันนี้แล้วแต่ความรู้สึกส่วนตัวนะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับบางคนอาจจะมองว่าคาฟูดีกว่าก็มาจากคาฟูกันได้นะ แต่ว่าผมใช้เป็นคาร์ลอส อัลเบโตนะครับ โอเค ตำแหน่งต่อไปก็คือ CDM ของเรา บอกเลยว่าตำแหน่งนี้เยอะมากครับตัวแรกก็จะเป็นมาเกเลเล่นะตัวที่2ก็คือโรดี้นะครับ กองเต้เอเซียนกัตตุโซ เปอร์ตีนะครับปารินยาแล้วก็รามิเลส คือบอกเลยมันดี ทุกตัวใช้งานได้ดีทุกตัวนะครับ เนี่ยพวกตำนานเนี่ยคือใช้งานได้แน่ๆนะ แต่ว่าราคามันถูกมากเลยนะครับตัวเนี้ย เปอร์ตี บอกเลยโคตรเก่ง แล้วก็โรดี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับร่างนี้ แต่ว่าที่สนใจก็คือปารินยาครับ เคยลองใช้งานมาในฟูลบาเยิร์นมิวนิกรู้สึกว่าเกมรับตัวนี้เล่นดีมากๆเล่นดีมากจริงๆโดยประสบการณ์ของตัวเองเลยนะครับเล่นดีมาก ผมก็จะเป็นปารินยาแทนนะ อันนี้ ก็ไปเลือกกันเอาเองนะครับแต่ว่าผมจะให้เลือกเป็นปารินยานะ เพราะว่าเคยเล่นมาแล้ว แล้วก็ค่อนข้างถูกใจนะครับ ไลมิเลสก็ได้นะทุกคน โออก็สูงด้วยนะครับ ส่วนคู่ CM ของเราเนี่ย ตอนแรกจะใช้เป็นบัลลักนะ แต่ว่าบัลลักราคาไม่แดงแรงเกินไปนะครับ แล้วก็ บาสเตียนก็น่าเล่นเหมือนกันนะ แต่ว่ารู้สึกว่าช้าๆไงไม่รู้นะครับ เนี่ย มันซื้อได้ทุกคน แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันจะหลุดคอนเซปต์นะครับ ผมก็เลยจะใช้เป็นพอสโคแทนนะ ตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แต่ว่า skill เนี่ยมันอยู่แค่3ดาวนะทุกคน ก็จะจัดเป็นพอสโคไปแทนนะครับ ผมมองว่ามันก็ยังเล่นได้นะทุกคน แล้วแต่สไตล์ด้วยนะ ส่วนอีกตัวนึงเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าจะใช้เป็นบาสเตียนนะครับ ตอนแรกนะ แต่ว่าคิดไปคิดมาใช้เป็นเดอะบอยดีกว่า เดอะบอยร่างนี้นะครับ ผมก็ยังมองว่าร่างนี้ก็ยังเก่งอยู่นะ แล้วก็สามารถใช้งานได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้โหดเท่าเดอะบอยร่างอื่นๆ หรือว่าตัวอื่นก็ตามนะ ณ ตอนนี้ แต่ว่าก็ยังใช้งานได้แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ ผมจะเป็นเม็ดส้มเลยนะครับ โอเค อันนี้แล้วแต่นะ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนดูได้นะครับ แต่ว่าอันนี้แค่เป็นแนวทางเฉยๆนะ อันนี้ต้องย้ำกันไว้ก่อนนะครับ ส่วน CAM ช่วย CAM ก็จะมีประมาณนี้แหละ ซีดาน เปเล่ เดลเปโล โซล่านะครับ สไนเดอร์ แล้วก็เบิร์กแคมป์ ตอนแรกเนี่ย ก็ว่าจะเอาสไนเดอร์แหละ แต่ว่าแม่งราคาแม่งเอาเกินนะ งบไม่ไหวนะครับ อีกตัวนึงก็คือเบิร์กแคมป์ เบิร์กแคมป์ก็อยากใช้ แต่ว่ามันยังไงไม่รู้ ส่วนตัวน่าสนใจเลยก็คือจาฟโกโซล่านั่นแหละ น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็ไอตัวพวกนี้ก็เล่นได้นะทุกคน เก่งด้วยนะ เปเล่ ซีดานก็ยังเก่งอยู่นะครับ จริงๆ เคยใช้งาน อยู่นะ ก็เดี๋ยวเปโลก็น่าสนใจมาก เขาว่าเท้าซ้าย5ขวา5ด้วยนะครับ เนี่ย แต่ว่าเราจะเลือกเป็นโซล่าแทนนะ คือดูค่าพลังไส้ในแล้ว คือส่วนตัวมองว่าโซล่ามัน ค่อนข้างดีกว่านะครับ มันจะเป็นเม็ดแดงไป อุ้ย มีตัวเดียวด้วยเหรอ ก็ซื้อไปเลยสิครับ 53 ล้าน ก็ถือว่าถูกมากนะทุกคน ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนคือค่อนข้างแรงนะ ตอนมาใหม่ เดลเปโลก็ดีนะ ตัวนี้ดีนะทุกคน แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบเข้าหลังไส้ในเท่าไหร่นะครับ ส่วนตำแหน่งต่อไปครับก็คือหน้าเป้าของเรานั่นเองนะ ก็คัดมามีอยู่ประมาณนี้ครับ ก็คือตัวแรกดินตาเล่นะ มุลเลอร์นะครับ ตอเรส ยูเซบิโอ แล้วก็ดาวกรีชนะครับ คือบอกเลย ดาวกรีชเนี่ย คือต้องมีแน่ๆ คือเป็นตัวเก่าก็จริงนะทุกคน แต่ว่าก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ใช้งานได้ดีอยู่นะ ลองเอาไปใช้ฟูลลิเวอร์พูลแล้วแม่งเอาเรื่องเหมือนกันนะครับตัวนี้ ราคาก็ถูกด้วยไม่แรงด้วยนะครับ ก็จัดไปครับผม ส่วนที่จะมายืนคู่ด้วย ตอนแรกกะว่าจะใช้เป็นดีนาตาเล่นะ แต่ว่ามันดีไหมมันดีนะทุกคน แต่ว่าค่อนข้างตัวเล็กไปหน่อย ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือมูลเลอร์นะครับ แต่ว่าราคาก็แรงเหมือนกัน ตัวเล็กก็แรงเหมือนกัน อาจจะเกินงบเราได้นะครับก็เลยเลือกใช้เป็นยูเซบิโอร่างนี้แทนนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่ายังเก่งนะครับ เจอในแรงอยู่ แล้วก็ยังเก่งเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เก่งอยู่แหละไม่พูดอะไรมากคน จัดไปครับ โอเคเรียบร้อยเราก็ซื้อนักเตะกันครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรา รอให้ซื้อครบกันหมดก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวมาดูอันอีกทีนะครับตอนเอาลงทีมนะว่าหน้าตาทีมจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับผม เรียบร้อยครับผมนี่ก็คือหน้าตาของทีมเรานะฟูล ทีมงบ 1,000 ล้านนะครับก็ OVR อยู่ที่103เลยนะ แล้วหน้าตาทีมก็ถือว่าโอเคแล้วก็ดูดีพอสมควรเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้แหละคือส่วนตัวมองว่าโอเคเลยนะไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับ แต่ละตัวก็ยังสามารถใช้งานได้ก็ใช้งานได้ดีด้วยนะทุกคนอาจจะ OVR อาจจะไม่ได้สูงเท่าพวกตัวใหม่ๆนะ แต่ว่าราคาของมันอ่ะ มันก็ไม่ได้แรงด้วยไงก็เลยสามารถจัดทีมนี้ได้นะครับด้วยงบ 1,000 ล้านของเราโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทีม 1,000 ล้านของผมเนี่ยถ้าเอาไปเล่นจริงเนี่ยมันจะ work มันจะไหวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว ทำไมมันแปลกๆวะเนี่ย ทำไมผมควบคุมมันไม่ค่อยเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมอ่ะอุ้ยโอเคได้อยู่ โอเค สกัดสวยลูซิโอ ได้ป่ะสวยครับลูซิโอจิ้มบอลสวย โอ้โหเนี่ย จ่ายช้าว่ะ เอาแล้วไงเว้ย โอเคยังได้ครับยังได้ โอ้เปิดมาต้นเกมมันจะโดนแล้ว ทันป่ะ ไป สวยครับ ดาวกรีช ส่งมาโซล่า โยนมา ยูเซบิโอโอ้โหไม่ได้ว่ะโดนสกัดก่อนนะ แย่งให้ได้ก่อนเลยตอนเนี้ย คือตอนนี้คือแบบ ยิงแล้วมันไม่ไหวกันนะทุกคนเฮ้ยสวยครับสโคเฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่สวยโซล่า สวยครับ เอ้ยผ่านได้ไงวะเนี่ย ไปดาวกริช ไม่เหลือโล่งๆแบบนี้ หลอดม่วงโอ้โหติดเซฟ กูถามจริง แม่งเอ้ยยิงยากจังเลยทุกคน โอ้โหกระตุกอีกเฮ้ย ไป ส่งมาสวย ยูเซ เลี้ยงมาส่งเข้าในโซล่าโยนโอ้โหลึกไปว่ะ อุตส่าห์ทำดีแล้วนะแต่ว่า ยัง โอ้ยโยกไม่ทัน โดดไปแล้ว โอ้โหแล้วมันโล่งจังเลย คนโอ้โหวิ่งฟรีจัดอะ สวยครับ ยังได้สโก ไป โซล่า นี่อัพเลี้ยงนะรู้สึกว่าเลี้ยงบอลดีมากเลยนะครับ ดอกกิดโยกมา ยูเซบิโอ โอ้ย ส่งผิดว่ะ จะส่ง ให้ตัวนอกนะแต่ไปส่งเข้าในเฉยนะครับ ลูซิโอมงไม่ได้ด้วยสโค ส่งมา ลูกนี้ เรียบร้อยครับ UCBO ของเรา ยิงได้แล้ว กว่าจะยิงได้ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่ารู้สึกว่าสนุกนะทุกคน ทีมนี้ถือว่าเล่นสนุกมากเลยนะครับ นี่ครับ UCBO ด้วยความที่แบบว่าแนวรุกของเรามันค่อนข้างที่จะเก่งพอสมควรนะหน้าเป้าเราคือซ้าย5ขวา5เลยนะครับเท้า ยิงซ้ายยิงขวายิงได้หมดเลยอ่ะ นี่ก็พิ้วเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เปิดก่อนได้เปรียบหรือจะได้ปูดวะ <laughs> เฮ้ย โหแล้ววิ่งฟรีจัด เฮ้ยโซล่าสวยยังได้อยู่เดอะบอย ส่งมาพอสโคโอ้โหสโคเอาเรื่องจัดอันนี้เป็นครั้งแรกนะทุกคนที่ผมเล่นพอสโคใช่ป่าวะ น่าจะใช่แล้วมั้ง ถ้าเล่นดีซะด้วยไงประเด็น ระยะนี้ ของโปรดของเขาไปแล้วครับพอสโค 1-0ครับขึ้นนำอย่างไว กูจะแพ้ไปในเกมเนี่ย ว่าโดนตีเสมอช่วงท้ายเกมได้เลย สวยสกัดสวยครับ เฮ้ยได้อยู่ โซล่า แทงมา คาร์ลอสอาเบโต ยูเซบิโอมาที่สโคอีกแล้วโอ้โหส่งไม่ทันว่ะ ความแข็งแกร่งนี่ไม่น่าไหวนะพอสโคเรานะครับ แล้วทีมเขาบีบไวเหมือนกันนะ กว่าจะแย่งได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะ ปริญญาขึ้นสูงจังวะ ยูเซ โยกไป2ทีแล้ว ยิงโอ้โหไม่ดีว่ะมุมไม่ดีครับ ถ้าดีกว่านี้ก็ หวังผลได้เลยนะ เดอะบอยเปิดมา ลูดีเกอร์แม่งเอ้ย น่าจะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้หรือเปล่า โอเคนึกว่ามันจะต่อเวลาให้ มาต่อที่ครึ่งหลังครับ ดูกันว่าเราจะทำประตูเพิ่มได้หรือเปล่า เฮ้ย โอ้โหสวยนึกว่าจะวิ่งเลยไปแล้วนะเมื่อกี้ ยูเซ ข้างในมี โซล่าโอเคได้อยู่ สวยครับ โซล่ายืนดี โยกมาหนึ่งที โยกอีกหนึ่งทีแล้ว เรียบร้อยไงโอ้โห นี่นะครับทีเด็ดนี่ของดีราคาถูกทุกคน โซล่าครับ จริงๆอันนี้พูดจริงจากใจไม่ได้อวยด้วยนะ เล่นดีจัดเลยโซล่า แล้วปั่นด้วยซ้ายนะครับ ขึ้นนำอีกแล้ว 2-0 ครับ อันนี้แนะนำเลยนะทุกคนโซล่าเก่งจริงนะครับ รูดิเกอร์แย่งสวยครับ โซล่าโอ้ยกระตุกทำไมเล่า เฮ้ย ยิงโอ้ยได้อยู่ มันจะเสียไปแล้ว ดูเซ มุมนี้ ติดอีก เก่งจังแล้วกองหลัง ปริญญามาโซล่า หามุม ออสโค เรียบร้อย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวซ้ายมัน3ไม่ใช่เหรอวะ แล้วมายิงคมยังไงทางซ้าย เอาเรื่องจัดครับทุกคน ดูอีกที โซล่าส่งมาให้นะ แล้วพอสโคแม่งซัดด้วยซ้ายอ่ะดูดิ โอ้โห เอาเรื่องจัดไม่รู้มันเก่งหรือว่าผมโชคดีนะที่ยิงถูกมุมนะครับ 3-0 แล้ว ตอนนี้ก็โชคดียิ่งกว่าก็คืออีกทีมเขาไม่ออกนะ <laughs> ถ้าเป็นผมผมออกตั้งแต่ 2-0 แรกแล้วทุกคน โซล่าแย่งบอลสวยครับ แทงมา ดาวคิด เฮ้ยอ้าววิ่งฟรีแบบนี้ก็ เรียบร้อยดี โอ้โหมีพื้นที่ให้ยิงก็ ไม่เหลือครับ เอ็ดดาวคริสของเราซัดด้วยซ้ายแล้วนะ ดูแบบหลอดม่วง เรียบร้อยครับลูกนี้ ไม่เหลือ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับฟูลทีม 1,000 ล้านของผมที่ทำขึ้นมานำเสนอในวันนี้ถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะครับส่วนตัวเนี่ยเท่าที่ไปเล่นมาก็ถือว่าเล่นได้ดีมากๆเลยนะเว้ยเล่นดีเกินคาดด้วยนะครับ และ บางตัวเนี่ยอาจจะเป็นตัวเก่าก็จริงนะแต่ว่าก็ยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่นะครับอย่างเช่น The Ball UCBO แล้วก็ Carlos Alberto เนี่ย เป็นตัวเก่าก็จริงแต่ว่าก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับโอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องย้ำกันไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นแค่แนวทางในการ จัดทีมนะครับก็ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูก็แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าหากใครดูคลิปนี้แล้วชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปกันด้วยนะหากมีตรงไหนที่ผมพูดผิดหรือว่าติดขัดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย